สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีเช้าๆของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ครับเดือนกรกฎาคมครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่ในส่วนของสวนลุมครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากมาดูวันนี้ผมให้ท่านผู้ชมมาดูสภาพน้ำนะครับหลังจากที่เขาการทำการดูดอัดบีบโคลนออกไปแล้วครับทุกคนแล้วก็สภาพคลองเป็นยังไงครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งท่านผู้ชมที่ผมเห็นวันนี้ การมีทัวร์ทุกคนการที่มีมัคคุเทศก์นำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเดินเที่ยวที่สวนลุมนี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสอบถามดูว่ามันมีโปรแกรมทัวร์แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยครับทุกคนเห็นไหมครับอันนี้น้องผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีฟ้าใส่หมวกสีแดงๆนี่ครับเป็นมัคคุเทศก์ครับผมพาเขาไปดูว่าเขาพาทัวร์อะไรมาที่นี่ฮะนี่ฮะสวัสดีครับพี่อันนี้ทัวร์อะไรครับนี่ครับ <laughs> อันนี้มาดูอะไรครับนี่สวนลุม
ดูพี่เงินพี่ทอง
เอาจริงเหรออยู่ในโปรแกรมด้วยเหรอครับ
จริงๆก็คือมันเป็นอะไรที่ต่างชาติเขาชอบดู
มันว้าวเนาะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดมาทันเรือเป็ดอ่ะ ก่อนก่อนสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ
อ๋อเรือเป็ด อ๋อมีมีปั่นเป็ดใช่ไหมอ๋อ
มีปั่นใช่ถ้าเกิดไม่ทันก็บ่ายโมงมันจะมีปั่นน้องเป็ดอ่ะ
ปั่นฟรีป่ะหรือว่าไงครับ
ปั่นฟรีปั่นฟรี
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ก่อนสิบเอ็ดโมงใช่ไหมฮะ
ก็คือเอ่อคิวสุดท้ายสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วถ้าเกิดไม่ทันก็บ่ายโมง
อ๋อ
ถึงห้าโมงครึ่ง
ทุกวันใช่ไหมครับแล้วเจอไหมครับตัวเงินตัวทองเจอยัง
เจอเยอะเลย
Hi everyone, good morning. Guten Morgen.
Guten Morgen.
โอเค <laughs> โอ้ทุกคนนี่ฮะอ่าทัวร์เห็นไหมทุกคนพอมันน้ำมันสะอาดครับมันก็จะมีโปรแกรมทัวร์มาเดินเที่ยวที่นี่อันนี้คือกรุ๊ปทัวร์ของชาวเยอรมันครับนี่ฮะนี่ครับทุกคนเขาก็จะมาดูตัวเงินตัวทอง Hello.
Hello.
Where you come from? China. 你好 <laughs> 你好 <laughs> เห็นไหมทุกคนวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากอันนี้คือในส่วนของสวนลุมนี่ทุกคนมันจะมีอะไรที่สนใจเยอะมากมันจะมี detail หลายๆอย่างครับนี่ครับเขาจะมาดูรายละเอียดต่างๆหนึ่งก็คือมีการปั่นน้องเป็ดนะครับน้องเป็ดในทะเลสาบแห่งนี้เขาบอกว่ามีปั่นฟรีครับปั่นฟรีทุกวันแต่ว่าจะเป็นช่วงเช้าพี่ครับอยู่นี่ป่ะครับอยู่ที่นี่ป่ะฮะอ๋อโอเคจะสอบถามพี่ยามครับพี่รอพอสอบถามหน่อยได้ไหมครับเอ่อเป็ดเป็ดนี่ปั่นฟรีทุกวันป่ะครับ
ปั่นฟรีทุกวันครับ ไปจองกับบัตรประชาชนไปจองก็ปั่นฟรีได้ตลอดเลยครับ
มีทั้งหมดกี่คันฮะ
โอ้ผมไม่ได้เช็คอะเยอะอยู่ผมจะ
แต่ว่าแต่ว่าคือต้องมามาเอาจักรยานมามามาจองใช่ไหมครับ
ไม่ไปไปจองแล้วก็ได้ได้เลยชั่วโมงมีชั่วโมงให้อยู่
อ่าช่วงทุกตลอดเวลาหรือว่าช่วงกี่โมงครับ
ไป เอ่อเปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
อ๋อฮะ
ทีนี้ก็ปั่นกันอยู่
อืมมีทุกวันนะครับเนาะมีมีช่วงส่งเวลา
มีมีทุกวันนี้ก็ยังปั่นกันอยู่ปั่นฟรีไม่ได้เสียตังค์หรอก
อ๋อ ปั่นฟรีด้วยโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคทุกคนอันนี้คือเราสอบถามน่าจะปั่นฟรีแต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาครับอย่างที่น้องไกด์เขาบอกว่าเขามาไม่ทันรอบสิบเอ็ดโมงก็คือน่าจะเป็นช่วงเช้าครับแล้วก็ถึงสิบเอ็ดโมงครับแล้วก็น่าจะหยุดพักแล้วก็อ่าจะเป็นช่วงบ่ายอีกรอบนึงนะครับตั้งแต่ช่วงเดี๋ยวผมจะสอบถามดูครับทุกคนนี้ฮะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่านี่ครับรอบๆบึงหนองน้ำตรงนี้ครับจะมีชาวต่างชาติเยอะมากนี่ครับตะกี้ผมเจอชาวเยอรมัน แล้วก็จะเจอคนจีนครับนี่ครับ ก็คือหนึ่งๆก็คือ สื่อโซเชียลมันเอ่อมันเยอะมากครับเขาก็จะรู้ว่าถ้ามาที่สวนลุมนะครับเขาก็จะเจอน้องตัวเงินตัวทองนี่ครับน้องวรนุชนี่ครับมาเล่นน้ำมาว่ายน้ำโดยเฉพาะวันที่แบบอากาศดีๆแบบนี้ครับทุกคนเราก็จะเจอแบบตัวเงินตัวทองเยอะมากนี่ฮะเห็นไหมฮะ ใครจะคิดว่าทุกคนมาบ้านเราเนี่ยครับมาดูตัวเงินตัวทองแบบนี้นะครับเป็นไฮไลท์เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนี่ครับเห็นไหมครับทุกคน โอ้ นี่ครับทุกคนมาแล้วโอ้ โอ้ What you call
Fred. I'm called Ronnie. He's called Fred.
<laughs> ทุกคนนี่ครับไฮไลท์ของน้องของที่นี่อู้ตัวใหญ่มากนี่ฮะ You can see this one big one yeah monitor <laughs> over there in the waters
Ah, whoa. Okay.
<laughs> ทุกคนดูดิครับ
He's swimming.
<laughs> Yeah
I didn't know they swim.
They can swim and they eat the fish.
Ah, they eat the fish.
Yeah, they eat the fish. It's a big one. You see ทุกคนให้ดูนี่ฮะ ไฮไลท์จุดขายครับทุกคนจุดขายจุดหนึ่งของที่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับมันว้าวมากสำหรับคนไทยก็อาจจะเป็นเรื่องปกติครับ ออกจะดูน่ากลัวด้วยซ้ำไปแต่ว่าต่างชาตินี่ครับเขาว้าวมากเนี่ยอุ้มลูกมาดู <laughs> ถ้าใครอยากเห็นนะทุกคนก็ ถ้ามีเพื่อนต่างชาตินะครับ อยากมาดู Amazing มาดูของดีของกรุงเทพมหานครนี่ครับ ก็มาที่สวนลุมช่วงเช้าแบบนี้ทุกคนนี่ครับก็จะเจอเยอะมากนี่ฮะเห็นไหมฮะ อื้อหือตัวเบ้อเร่อเลยนี่ประมาณสัก สามสิบ กิโลได้ครับทุกคนนี่ฮะ <laughs> Where come from, ma'am? Where you from?
Belgium.
Belgium. Have a nice day.
You too.
Thank you.
Bye.
<laughs> วันนี้ครับอากาศวันนี้ดีมากๆ แล้วก็จะให้ดูครับวิวของกรุงเทพมหานคร ด้านหลังด้านหน้าตรงนี้ท่านผู้ชม อันนี้คือในส่วนของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คครับโครงการก่อสร้างนะครับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงแรมห้างสรรพสินค้าที่พักอาศัยออฟฟิศสำนักงานครับก็ใกล้เปิดให้ท่านให้กับคนหลายคนได้มาเที่ยวชมมาถ่ายภาพมาเช็คอินแล้วครับแล้วก็นี่ครับ บึงตรงนี้ด้านหน้าเห็นไหมครับสีเหลืองๆอันนั้นคือน้องเป็ดนะครับน้องเป็ดเหลืองเป็ดขาวนะครับก็ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับเขาน่าจะหยุดให้บริการแล้วครับก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายเดี๋ยวจะไปสอบถามรายละเอียดครับว่าการปั่นน้องเป็ดนี่ครับจะมีรอบกี่โมงบ้างครับแต่ละวันครับ วันครอบครัวอย่างนี้ก็จะพาลูกๆนะครับมาปั่นจักรยานนี่ฮะทุกคน สวนลุมจริงๆตอนนี้กำลังปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเดินเท้าสวนต่างๆให้มันดูสวยงามขึ้นครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครับ ครบรอบหนึ่งร้อยปีครับนี่ฮะ เห็นไหมครับทุกคน การที่มีพื้นที่สีเขียวแบบนี้ครับมันมีประโยชน์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคน หลากวัยครับทั้งคนสูงวัยทั้งเด็กเนี่ยผู้ใหญ่ครับมากิจกรรมที่นี่ครับนี่ฮะ แล้วก็ในช่วงปลายปีก็จะมีงานกาชาดนะครับ จัดขึ้นที่สวนลุมตรงนี้ครับแต่ละปีก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญครับของสวนลุมพินีครับ ครอบครัวแบบนี้ครับมาเที่ยวที่นี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ ในวันหยุดนะครับวันพักผ่อนแบบนี้ การสอบถามนะพูดคุยกับบริษัท ที่ทำการดูดโคลนนะครับบอกว่าคือจริงๆสวนลุมเนี่ยเขาไม่ได้ทำการดูดลอกคลองไปทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอาจจะเรื่องงบ ประมาณที่มีจำกัดหรือว่าอาจจะมีระยะเวลาที่มันอาจจะไม่พอครับทำให้การดูดลอดโคลนที่นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ทั้งหมดครับแล้วก็ตอนนี้ครับ เครื่องดูดอัดบีบโคลนครับก็ประจำอยู่ที่แถวแถว แถวแถวปากคลองตลาดครับอยู่ในส่วนของคลองคูเมืองเดิมคลองคูเมืองเดิมครับถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้ครับตอนนี้เขาก็ทำการดูดลอกคลองอยู่นะครับน่าจะ อยู่อีกนานเลยครับประมาณเกือบสองเดือนเลยครับเพื่อทำทำการดูดลอกคลองคูเมืองเดิมครับตลอดทั้งสายให้มันมีความใสสะอาดแล้วก็มี ภูมิทัศน์ที่สวยงามขึ้นครับแต่ในส่วนของสวนลุมพินีตอนนี้เขาก็ทำการดูดเรียบร้อยแล้วครับบางส่วนฮะ You can see the monitors?
There?
Yeah, on the bridge, on the bridge.
There, yeah.
Yeah, the big flies over there. <laughs> Where you come from?
Holland.
Holland. Okay. นี่ครับสองหนุ่มนี้ก็นี่ครับเดินหาน้องวรนุชครับตัวเงินตัวทองครับนี่ฮะ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งครับนี่ครับคนน้องสองอ่าคุณแม่กับคุณลูกสองคนสามคนนี่ฮะทุกคนเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่มาที่นี่เราก็จะไม่รู้ครับว่าทำไมฝรั่งเขาชอบเดินมาเที่ยว มาเดินที่สวนลุมหนึ่งก็คือโอเคบรรยากาศสภาพหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็คือการได้มาเห็นตัวเงินตัวทองหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า water monitor ครับนะครับ ฝรั่งอาจจะเข้าใจว่าเป็น lizard นะครับคล้ายๆเป็น กิ้งก่าแต่ ในศัพท์ที่เราสามารถบอกลูกค้าได้ก็คือเป็น water monitor ครับจะเยอะมากครับในส่วนของทั้งแม้จะเป็นครั้ง คลองคูเมืองเดิมครับสวนลุมพินีครับคลองบางกอกน้อยคลองมอนคลองชักพระคลองทั่วไปของกรุงเทพมหานครครับก็จะมีสัตว์เหล่านี้อยู่กันเยอะมากนี่ฮะเห็นไหมครับ ทุกคนครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับสำหรับเด็กๆนี่ฮะเห็นไหม เนี่ยผมคิดว่านี่ครับกรุงเทพมหานครเขา มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้นะครับเขาขยายพื้นที่สีเขียวครับอย่างแบบนี้ครับตลอดไปนะครับเห็นไหมครับทุกคนวันหยุด สองสาม วันอ่ะบางครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีโอกาสไปต่างต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศครับก็พาเด็กๆครับมาเดินเที่ยวที่นี่ครับกิจกรรมมันเยอะมากที่เด็กๆสามารถที่จะสนุกได้ครับนี่ฮะ มีทั้งครอบครัวคนไทยครับแล้วก็มีครอบครัวครับเป็นต่างชาติครับพาลูกๆครับมาใช้เวลาว่างกันที่นี่ครับนี่ครับ ได้นะครับประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ สวนลุมพินีหรือว่าสวนจตุจักรครับส่วนมากจะเป็นจุดนัดพบของคนแรงงานครับไม่ว่าจะเป็นคนแรงงานที่มาทำงานในกรุงเทพมหานครครับแรงงานเพื่อนบ้านแล้วครับเป็นจุดนัดพบมานัดเจอสังสรรค์กันครับนี่ครับแต่ทุกวันนี้เทรนด์มันเปลี่ยนไปทุกคนครับ ส่วนมากก็จะเป็นนี่ครับเป็นนักท่องเที่ยวอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวชาวญี่ปุ่นนี่ฮะมาเที่ยวที่นี่ในวันหยุดนี่ฮะเราก็จะไม่เห็นอาจจะมีบ้างครับที่เป็นเพื่อนบ้านเราแรงงานเพื่อนบ้านเราครับมาเดินเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ครับแต่หลักๆมานี้หลังมานี้คือเราจะเห็นนักท่องเที่ยวฝรั่งเอเชียกันเยอะมากนี่ฮะมาเที่ยวที่นี่มาเดินเที่ยว ก็เขาอาจจะไปเจอกันตามห้างสรรพสินค้าครับแหล่งช้อปปิ้งทั่วไปแต่ว่าในส่วนของสวนลุมพินีนี่ครับก็จะเป็นนี่ครับ ครอบครัว Family ครับมาเดินเที่ยวกันครับในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเคแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่านี่ครับน้องเป็ดนี่ครับการให้บริการนะครับ จะมีในช่วงเวลาแบบไหนบ้างนี่ฮะ แอดมินมาช่วงเย็นก็ไม่เคยเห็นนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ครับเราเห็นนะครับเราเห็นการปั่นจักรยาน เออไม่ใช่ครับจักรยานขอโทษทีขออภัยครับ ปั่นอ่านกเป็ดนะครับนกน้องน้องเป็ดนี่ครับนี่ครับเป็นอ่า จักรยานน้ำครับทุกคนนี่ฮะใช่ไหมครับนี่ฮะไปดูด้วยกันครับ โอ้สีสันสดใสสวยงามมากครับทุกคนนี่ฮะว้าว Hi good morning guy morning เดี๋ยวจะลองสอบถามดูนะครับทุกคนนี่ครับว่าเขามี เงื่อนไขอะไรบ้างสำหรับการปั่น น้องเป็ดนี่ครับรอบๆบึงในส่วนของสวนลุมพินีครับว้าวทุกคนสวยงามไหมครับนี่ฮะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงน่าจะเป็นช่วงเวลาหยุดพักนะครับ มีด้วยกันเดี๋ยวนะคร่าวๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบสอง สาม ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับทุกคนนี่ครับนี่ครับให้บริการนะครับ อ๋อช่วงนี้พักกินข้าวนะครับก็จะเปิดให้บริการในช่วงบ่ายโมงทุกวันนะฮะเดี๋ยว สอบถามรายละเอียด
They they taking a break for one hour and at one o'clock they um will reopen again.
นี่ครับ เห็นไหมทุกคนอันนี้ก็ได้เป็นน่าจะเป็นครอบครัวคนไทยครับนี่ก็เป็นสามีชาวต่างชาติครับมาเที่ยวที่นี่กัน นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆนี่ครับทุกคนนี่ครับส่วนมากจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะทุกคนชาวญี่ปุ่นชาวจีนแล้วก็มีที่ผมเห็นในวันนี้ก็จะมีเป็นฮอลแลนด์มีเยอรมนีครับมีกรุ๊ปทัวร์มาด้วยวันนี้ครับทุกคนนี่ฮะท่านผู้ชมอันนี้คือเรือเป็ดนะครับเรือน้องเป็ดสำหรับไว้ปั่นนี่ครับก็เปิดให้บริการตั้งแต่ตอนเก้าโมงจนถึงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็จะหยุดพักเบรกครับพักกลางวันครับแล้วก็จะให้บริการอีกทีก็ หลังจากบ่ายโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณ ห้าหกโมงเย็นเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็แค่ นำบัตรประชาชนหรือว่าเป็นพาสปอร์ตนะครับมามา drop ไว้ตรงนี้ครับเพื่อ เป็นมัดจำครับก็คือ เราต้องโชว์บัตรประชาชนเราครับให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ แต่ละรอบนี้ก็เขาจะให้เวลาในการปั่นแค่ประมาณสามสิบนาทีครับต่อหนึ่งรอบหนึ่งคนครับหนึ่ง หนึ่งชุดครับนี่ครับ ถ้าเกินกว่านั้นก็คือเขาก็จะ เป่านกหวีดเรียกว่าโอเคกลับมาได้แล้วประมาณนี้ครับก็นี่ทุกคนเพื่อหลายๆคนครับที่รอคิวก็จะได้ต้องแบบ มี เวลาปั่นจักรยานครับด้วยกันไหนไหนๆก็มาแล้วทุกคนนะครับหลายคนก็อยากจะปั่นนี่ฮะ ก็จะได้แค่สูงสุดนะครับคนละครึ่งชั่วโมงครับต่อรอบหนึ่งครับ แล้วก็ต้องมา drop ที่นี่แล้วก็ให้คิวต่อไปครับเพื่อ จะได้แบบมีความเท่าเทียมกันครับท่านผู้ชมนี่ครับ เขาบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์จะแน่นเป็นพิเศษนะทุกคนนะครับถ้าเกิดวันธรรมดาก็สามารถที่จะ ไม่ต้องรอคิวยาวได้ครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดยาวครับค่อนข้างจะเยอะครับนี่ฮะ เรือมีทั้งส่วนที่ยังใช้ได้แล้วก็ยังใช้ไม่ได้นะครับก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบกว่าลำครับนี่ฮะ ผู้ชมถ้าเกิดใครมาเดินสวนลุมพินีในช่วงนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าไหร่ครับ พื้นทางเดินฟุตบาทครับก็กำลังรื้อรื้อออกไปแล้วก็น่าจะนำ พื้นทางเดินใหม่มาปูใหม่นะครับเพื่อ ความสวยงามแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่านี้ครับนี่ครับทุกคนผมคิดว่าการก่อสร้างตรงนี้ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานครับผมคิดว่าในช่วงหมดฤดูฝนช่วงไฮซีซั่นนี้ครับก่อนงานกาชาดจะเริ่มขึ้นตรงนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จก็เดี๋ยวแอดมินจะมีโอกาสถ้ามีโอกาสนะทุกคนก็จะพามาทุกคนมาอัปเดตดูครับนี่ฮะ การปรับ แล้วก็เปลี่ยนพื้นทางเดินใหม่ปูพื้นทางเดินใหม่ครับก็ อยู่ในส่วนของรอบๆบริเวณของสวนลุมทั้งหมดครับแล้วก็ยาวไปจนถึงทางเข้าครับประตูหลักครับนี่ครับทุกคนเนี่ยทางหลักทางเข้าตรงนั้นก็จะเป็นลานอนุสาวรีย์ครับของในหลวงรัชกาลที่หกครับก็ปรับปรุงภูมิทัศน์เช่นกันครับเนี่ย ผมมาเดินวันนี้นะครับผมไม่คิดเลยครับว่าจะเจอชาวต่างชาติเยอะมากที่นี่ครับในส่วนของสวนลุมนี่ครับ มีทั้งมาเป็นครอบครัวมากันเองแล้วก็ มากันเป็นในนามของบริษัททัวร์มีมัคคุเทศก์มีไกด์นำเที่ยวมาพามาเที่ยวชมในส่วนของสวนลุมด้วยครับนี่ครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าการก่อสร้างปรับทางเดินภูมิทัศน์ใหม่ครับให้มันเสร็จสวยงามแล้วผมคิดว่าน่าจะน่าจะ เพิ่มนักท่องเที่ยวครับเข้ามาได้ที่นี่อีกเยอะทีเดียวครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาอัปเดตพามาดูบรรยากาศในส่วนของสวนลุมพินีครับซึ่งก็เป็นพื้นที่สีเขียวครับเป็นพื้นที่ปอดหลักๆนะครับของคนกรุงเทพมหานครครับแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวครับที่ ไม่ควรพลาดครับเวลามา อยู่ในกรุงเทพมหานครครับก็คือการมาเดินที่สวนลุมมาดูน้อง ตัวเงินตัวทองหรือว่าวรนุชนี่ครับก็เป็นไฮไลท์เป็นจุดหลักที่สำคัญผมคิดว่าในอนาคต การมาที่นี่การมีทัวร์ที่นี่ครับน่าจะเพิ่มมากขึ้นครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ากรุงเทพมหานครจะมีจุดไฮไลท์มีอะไรเพิ่มเติมให้กับนักท่องเที่ยวครับได้มาสนใจหันมา เดินเที่ยวชมสวนลุมมากขึ้นครับนี่ครับก็เป็นโจทย์อย่างหนึ่งที่ทางกรุงเทพมหานครครับต้องเอ่อ เพิ่มนะครับเพิ่มจุด สำคัญแล้วก็จุดน่าสนใจมากขึ้นครับ โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ครับแอดมินก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามก็ขอทุกคนในวันนี้มีความสุขกับวันหยุดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ